ต่อไปเป็นช่วงๆนี่ ครับอันนี้คืออะไรนะทบทวนนี่ คอยนะครับ แล้วนี่คืออะไร resistor หรือ ตัวต้านทานใช่ไหม ครับ อันนี้คือคอยทำที่อะไรนะบอกไปแล้วเมื่อกี้ คอยทำที่อะไรนะ
ที่
แปลงกระแสไฟฟ้าจาก 12 โวลต์เป็น
5,000 ถึง 20,000 โวลต์
จาก 12 โวลต์เป็น 5,000 ถึง 20,000 โวลต์นะครับ แล้วก็มีคำถามถามว่า ทำไมต้องผลิตกระแสไฟฟ้าให้ได้ 20,000 โวลต์เพราะอะไร ทำไมต้องผลิตถึง 20,000 โวลต์ครับ เอาสัก 12 โวลต์ไม่ได้บ่หรือสัก 100 โวลต์ 300 โวลต์ได้ไหม ทำไมต้อง 5,000 ถึง 20,000 โวลต์ เพราะอะไร ไฟบ้านกี่โวลต์เลย
220
220 โวลต์แต่ไฟที่ออกจากคอย เอาตัวเลขเดียวพอ 20,000 โวลต์ 5,000 ไม่ต้องคิดละเอา 20,000 โวลต์เลยเพราะว่าปัจจุบันมันก็แรงสูงหมดเลย 20,000 โวลต์หมด
20,000 volts.
ทำไมต้อง 20,000 โวลต์ครับ เพราะ ตอบได้ไหม ไม่ได้ ตอบได้ไหม ทำไมต้อง 20,000 โวลต์ไฟหัวเทียนมอเตอร์ไซค์กี่โวลต์ ไม่ ที่ประกายไฟที่เกิดที่หัวเทียนน่ะ มอเตอร์ไซค์ที่เราเจอกันบ่อยๆก็ 20,000 โวลต์เหมือนกัน นะครับมอเตอร์ไซค์ก็ 20,000 โวลต์รถยนต์ก็ 20,000 โวลต์ มันจำเป็นไหมมันเพราะอะไรทำไมต้องผลิตให้ได้ 20,000 โวลต์ เพราะอะไร ไม่รู้ เหตุผลก็คือว่า คำว่า 20,000 โวลต์นั่นคือแรงดัน นะแรงดันสูง ไฟบ้าน 220 โวลต์ เคยเห็นมันกระโดดเข้าหากันไหมไฟมีสองขั้วใช่ไหม
ครับ
ขั้วไฟกับขั้วดินนะ เคยเห็นไฟมันกระโดดเข้าหากันไหมแป๊ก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 ไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเนาะไม่เคยนะ
ครับ
เพราะว่า ไฟมันเป็นไฟแรงดันต่ำ เลยไม่กระโดดเข้าหากัน โอเค แล้วเคยเห็นไฟที่กระโดดที่ตรงนี้ไหม
ครับ
เคยเพราะ ที่มันกระโดดได้เพราะ ที่มันกระโดดได้เพราะมันเป็นไฟ แรงดันสูงครับ มันคือแรงดันสูงกับแรงดันต่ำ จุดประสงค์ที่ต้องผลิตให้ได้ 20,000 โวลต์เพราะว่าต้องการให้กระแสไฟ วิ่งข้ามเขี้ยวหัวเทียนครับกระโดดข้ามเขี้ยวหัวเทียน ถ้ามัน300 โวลต์หรือ200 โวลต์หรือ12 โวลต์แหละมันกระโดดไม่ได้ เข้าใจไหมครับ มันกระโดดไม่ได้ ต้องทำให้มันแรงดันสูงก็คือ 20,000 โวลต์มันถึงจะกระโดดได้ครับ จุดประสงค์ที่ทำให้มันกระโดดเพราะอะไร ทำไมต้องกระโดด ใครตอบได้บ้าง เคยเห็นมันกระโดดข้าม เคยเห็นไฟกระโดดข้ามบริเวณนี้ไหม เคยเห็นไหม เคยไหม เคยเนาะ ที่เราทดสอบมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเครื่องยนต์เล็กใช่ไหม นะครับ สาเหตุที่ทำให้มันกระโดดเพราะว่าที่ต้องกระโดดเพราะว่า ทำให้มันเกิดประกายไฟครับจุดประสงค์คือให้เกิดประกายไฟ ประกายไฟเหมือนเราจุดไฟแช็กอะ ไม้ขีดอะจิ๊กจิ๊กหรืออะไร นะไฟแช็กอะไฟแช็กแก๊สใช่ไหม ถูกไหม ไฟแช็กเช็ค เกิดประกายไฟแล้วมันไปจุดอะไรจุดแก๊ส ใช่ไหมไฟก็เลยติดใช่ไหมเหมือนกัน ก็คือให้มันเกิดประกายไฟแป๊บแป๊บแป๊บนะครับ บริเวณนี้ พอมันเกิดประกายไฟแล้ว ประกายไฟตัวนี้มันอยู่ที่ห้องเครื่องยนต์ ห้องเครื่องยนต์ประกอบด้วยอะไร
น้ำมัน
น้ำมันกับอากาศใช่ไหม มันเป็นแก๊ส มันเป็นแก๊ส แก๊สน้ำมันอ่ะ ดังนั้นประกายไฟเมื่อมันโดนแก๊สน้ำมัน มันจะเกิดการ เผาไหม้ แล้วก็ระเบิดในห้อง เผาไหม้ เข้าใจไหมครับ เกิดในห้องในบนหัวลูกสูบอะ ตุ้ม พอตุ้มเนี่ยแรงดันที่เกิดจากการระเบิดเนี่ยมันจะดันให้อะไรเลื่อนลง ดันให้ลูกสูบเลื่อนลง ลูกสูบก็ไปหมุน เพลาข้อเหวี่ยงให้เครื่องยนต์ทำงานได้ครับ
เราเข้ายัง
เข้าใจไหม ตุ้มมันก็ลงมาตุ้ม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 เรื่อยๆมันก็หมุนเรื่อยๆเครื่องยนต์ก็เลยวิ่งได้ นี่คือเหตุผลนะ คือ รถยนต์ต้องเติมน้ำมันใช่ไหม เติมน้ำมันไหม
เดิมครับ
เติมแล้วมันน้ำมันมันจะเข้าไปที่ห้องเผาไหม้ครับน้ำมันเนี่ย เมื่อเข้าไปแล้วทำอะไร หัวเทียนจะอะไร หัวเทียนจะเกิดประกายไฟ ประกายไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะจุดอะไร จุดน้ำมัน เข้าใจไหม ประกายไฟที่เกิดขึ้นจะจุดน้ำมัน ทำให้เกิดการเผาไหม้ แล้วก็ดันให้ลูกสูบมันเลื่อนลง นะฉะนั้น จึงเป็นหน้าที่ของอะไร ของคอยที่จะผลิตกระแสไฟแรงเคลื่อนสูง เพื่อให้มันวิ่งมานี่ครับ แล้วมากระโดดมาที่ สายดินอันนี้คือขั้วดินของมันนะ พอกระโดดมันจะเกิดประกายไฟ เข้าใจไหมครับ พอเกิดประกายไฟก็อะไรตุ้ม ประกายไฟเกิดขึ้นตอนไหน ตอนไหน ตอนไหนครับ ตอนจังหวะอะไร จังหวะระเบิด เครื่องยนต์มันมีจังหวะอะไรบ้างดูดใช่ไหม ดูดคือดูดน้ำมันเข้ามาใช่ไหม
อัด
จังหวะอัดคืออัดน้ำมันให้ร้อนใช่ไหม
ระเบิด
แล้วระเบิด
ระเบิด คาย
ระเบิดก็คือระเบิดน้ำมันน่ะ ใช่ไหมตู้มมันก็ดันให้ลูกสูบเลื่อนลงหลังจากนั้นพอเผาไหม้เสร็จแล้วมีควันไหม
อืม
ควันก็จะลูกสูบก็จะไล่ควันออกฉะนั้น รถยนต์จึงต้องมีท่อไอเสียไหม มีเพื่อไล่ควันออกไป มอเตอร์ไซค์ก็มีท่อไอเสียไหม มีนะครับ ก็ทำหน้าที่ไล่ น้ำมันก็ไล่ไอเสียออกไป นะครับ มาดูตัวนี้ หันหน้ามา เนี่ยนอนเฉยๆนะ หยิบมาหน่อยดิ นี่ ดูนะครับ อันนี้อะไร คอยและมีอะไรอยู่ข้าง resistor นะครับ resistor มีอะไรทำอะไรใครตอบได้ ใครตอบได้บ้างครับ resistor ทำที่อะไร อย่างนี้ครับ ตอนที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ย แบตเตอรี่มันจะถูกแบ่งไว้ที่มอเตอร์สตาร์ท ทำให้มีไฟมาเลี้ยงตรงนี้น้อยลง เพราะว่าไฟส่วนหนึ่งไปเลี้ยงมอเตอร์สตาร์ท ทำให้ไฟมาเลี้ยงตรงนี้น้อย ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเขาเลย ลัดวงจร ในขณะที่เราสตาร์ท หันหน้ามาครับ ในขณะที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ ไฟมันจะลัดวงจรมาที่ ขั้วบวกเลยครับ นะ ไฟมันจะลัดมาที่ตรงนี้เลย มันจะไม่ผ่านนี่ครับ ไฟมันจะมานี่เลยแล้วก็มาเข้าคอย แล้วออกที่ขั้วลบ ไฟมันจะไม่มานี่นะ แต่พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้ว ไฟมันจะวิ่งมาที่ ความต้านทานก่อนนะครับแล้วจึงวิ่งมาที่ขั้วบวกคอย นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า อะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าให้ไฟวิ่งมาที่ตรงขั้วบวกคอยเลย มันจะทำให้คอยร้อนครับเพราะกระแสไฟเลี้ยงเยอะเกินไป คอยมันจะร้อนฉะนั้นเพื่อป้องกันคอยล์ร้อนเขาเลยให้ไฟวิ่งผ่านอะไร วิ่งผ่าน resistor ก่อนเพื่อไม่ให้ไฟมาเลี้ยง คอยล์มากเกินไปคือไม่ให้ไฟมาเลี้ยงคอยล์มากเกินไป เข้าใจไหมครับแต่ว่าตอนสตาร์ทครั้งแรก ไฟจะวิ่งผ่าน ความต้านทานไหม ไม่ให้ไฟมาที่ตรงนี้โดยตรงเลยเพราะว่าไฟไปเลี้ยงมอเตอร์สตาร์ทมันเยอะเกินไป มันจะกินไฟมากมันจะมาเลี้ยงตัวนี้น้อย พอเลี้ยงน้อยถ้าเราให้วิ่งผ่านความต้านทานเนี่ยมันก็ยิ่งน้อย จะทำให้คอยล์ผลิตไฟได้น้อยลง มันก็จะทำให้สตาร์ทติดยาก ฉะนั้นต้องทำให้ ไฟมาเลี้ยงขั้วนี้ ตอนไหน ตอนสตาร์ท พอเครื่องยนต์ติดแล้วไฟจะวิ่งผ่านอะไร ผ่าน resistor แล้วเข้ามาที่ขั้วบวก โอเค นะครับเพื่อลดอะไร ลดความร้อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความร้อนที่คอยล์มากเกินไป นะเพื่อให้ไฟนั้นวิ่งผ่านจุดประสงค์คือให้ไฟวิ่งผ่านความต้านทาน ฉะนั้นความต้านทานจึงทำที่อะไรครับ จึงทำที่อะไร ลดกระแสไฟฟ้า ลง ในขณะที่เครื่องยนต์ติดแล้ว โอเคไหมครับ แต่ตอนสตาร์ทไฟวิ่งผ่านตัวนี้ไหม
ไม่
ไม่ ไฟจะวิ่งผ่านตัวนี้ตอนไหน
ก็ติดติดแล้ว
ตอนสตาร์ทติดแล้วตอนเครื่องยนต์ติดแล้ว หลังจากที่เราไม่ได้สตาร์ทมันจะวิ่งผ่านตัวนี้ โอเคไหมครับ นี่คือหน้าที่ของ อะไร resistor ที่อยู่ข้างคอยล์ นะครับ